สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ มา เอาวิธีการนะครับใช้เจ้าตัวกากบาทนะครับ กากบาทก็คือเจ้าตัวตัวนี้นะครับ กากบาทที่ผมใช้ เวลาเราปูกระเบื้องนะครับ ใช้แบบไหนแล้วก็ทำยังไงจะให้ร่องมันเสมอแล้วก็ไม่ต้องใช้ตัวปรับระดับแบบที่ช่างทั่วๆไปเขาใช้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็มาหาฉาก หาฉากจากมุมของเจ้าตัวบ้านนะครับ ใช้ฉาก ฉากอยู่นู่นนะครับผมจับไปแล้วฉากจับระดับ หาจากตัวบ้าน จากจุดไหนก็ได้ครับแล้วทีนี้เราก็ดึงเอ็น ดึงเอ็นให้ได้ฉากปั๊บ ทีนี้เราก็เอาแผ่นแรกมา มาลอง ก่อนที่จะปูนะครับลองอ่าให้มันได้ระดับกับแนวของเอ็นนะฮะ หลังจากนั้นพอเราปูเสร็จปั๊บแผ่นแรกแผ่นที่สองพอเราปูแผ่นที่สองปั๊บ เราก็ใช้เจ้าตัวกากบาทนะครับผมใช้ขนาดสองมิลนะฮะสองมิล แหย่เข้าไป ถ้าเป็นเจ้าตัวเขาตรงนี้ก็มันจะลงพอดีนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูว่า หลังจากที่เรา ทำแล้วขั้นตอนการใช้ผมใช้ยังไงนะฮะ อ่ะเนี่ยครับ พอผมปูแผ่นต่อๆไปนะครับเนี่ยผมก็จะเอาตัวเนี้ยมาแหย่กากบาทมาแหย่ไว้ใน ในจุดของแผ่นที่จะต่อต่อไปนะครับ พอเราใส่ปูนกาวนะฮะ ใส่ปูนกาวเสร็จนะฮะมันก็จะอยู่ฝังลงไปฮะตัวนี้เราสามารถกดได้นะฮะถ้ามันเผยขึ้นมากดได้ อ่าเนี่ยครับ ทีเนี้ยร่องมันจะเสมอ ร่องมันจะเสมอเวลาเราปูเราก็ใช้ระดับน้ำไล่หาระดับเอาเราจะให้น้ำมันไหลไปทางไหน อ่าอันนี้ผมปูนอกบ้านนะฮะ ถ้าในบ้านเราก็ต้องอ่าให้มันเสมอ ให้มันได้ เป๊ะๆนะฮะอันนี้ก็คือผม slope ออก นะครับอาจจะดูแปลกๆนิดนึงเพราะว่าผมเอาแผ่นเต็ม ปูแผ่นเต็มจาก ข้างนอกเข้ามา ข้างในกำแพงนะครับเพราะว่าผมจะให้เศษมันอยู่ข้างใน ข้างนอกผมต้องการให้มันสวยให้มันเต็มนะครับ อ่า นะฮะก็เป็นวิธีการใช้เจ้าตัวกากบาทขนาด สองมิลนะครับเมื่อกี้ผมพูดสองนิ้วหรือไงเนี่ยน่าจะพูดผิด มันตัวขนาดหนึ่งมิลก็ก็ก็ดีนะครับร่องมันจะเล็กแต่ว่า ตัวมิลหนึ่ง บางที บางทีแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ทีนี้ สองมิลเนี่ย มัน บางทีเราใส่ไปกระเบื้องมันไม่เท่ากันนะครับ กระเบื้องแต่ละลายอ่ะ สีขาวเนี่ยมันจะมันจะกว้างกว่าตัวสีเทาอ่ะ ประมาณมิลหนึ่ง อ่าอันนี้เรื่องจริงนะครับกระเบื้องมาบางทีกล่องหนึ่งยังไม่ไม่เท่ากันเลย และไอ้ตัวเนี่ยมันช่วยได้เพราะว่าเราแหย่เข้าไปมันจะปรับของมันมันจะ มันจะเยื้องเยื้องกันนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่ามันมันดัดของมันแล้วทีนี้ร่องมันจะร่องมันจะโอเคเลย มันจะตรงเป๊ะแล้วทีนี้เราไม่ต้องเอาเอ็นมาดึงนะฮะ ไม่ต้องเอาเอ็นมาดึงตามเราดึงเอ็นเส้นเดียว ดึงเอ็นเส้นเดียวจบเลยนะครับทีนี้เราก็ปูไปแล้วก็แหย่เจ้าตัวนี้ไปเรื่อยๆแหย่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็บังคับร่องของมันเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ย ตรงเป๊ะไม่มีเอียงไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยไม่ต้องใช้ตัวปรับระดับนะฮะ เพราะว่าตัวตัวนี้มันบังคับของมันแต่เราปูเราต้องใจเย็นๆนะฮะเพราะว่า ปูนกาวมันบางทีมันแห้งช้าเราทุบๆแผ่นที่แผ่นนี้ไปเราต้องไปคอยดูแผ่นต่อๆไปที่เรา ไม่ใช่แผ่นต่อไปแผ่นที่เราทุบไปแล้วนะฮะมันจะขยับเราต้องไปคอยดัดคอยดันค่อยๆเคาะ ให้มันกลับมานะครับก็ เป็นวิธีการใช้เจ้าตัว กากบาทเนี่ยฮะปรับร่อง สำหรับการปูกระเบื้องนะครับ สวยงามนะฮะมันไม่ต้องอะไรมากมายนะครับไม่ต้องใช้ตัวปรับรุ่นใหม่ที่ว่ามาหมุนเก๊กๆเสร็จแล้วก็ตีทิ้งอะไรแบบนั้นฮะ เอ้าแบบนี้ฝังลงไปเลยเวลายาแนวเนี่ย มันก็อยู่ข้างในเนี่ยตัวไหนที่มันไม่เต็มเราก็ กดกดเข้าไป อ่าเนี่ยกดเข้าไปเพราะกาวมันยังปูนกาวยังไม่แข็งนะครับ ยาแนวแล้วก็ยา อัดลงไปเลยนะครับอ่ะก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะสำหรับ คลิปการใช้เจ้าตัว กากบาท ในการปูกระเบื้องนะครับ ปรับร่องกระเบื้องนะฮะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ